สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์คกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลค่ะ เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูด้านกฎหมายของเรานะฮะท่านอัยการณรงค์ ศรีระสันต์อัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะสวัสดีค่ะท่านอัยการณรงค์ค่ะ
สวัสดีครับ
ตำแหน่งครบไหมคะพี่ณรงค์วันนี้
ครับผม
ถูกต้องไหมคะ
<laughs> ครบละครบละ
ถ้าเต็ม10ได้กี่คะแนนคะ
<laughs> ได้10ครับได้10 ครับ
นี่ <laughs> นะคะวันนี้เรามีสุดยอดกูรูด้านกฎหมายมาช่วยก็ต้องเอาประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายมาคุยกันหน่อยเป็นเรื่องข่าวพี่ณรงค์
ครับ ครับ
เห็นข่าวนะฮะท่านผู้ชมที่เคารพครับเป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการสวมบัตรฮุบที่ดิน
ครับ
ก็คือกองปราบค่ะคุณผู้ฟังบุกจับหนุ่มเวียดนามสวมบัตรประชาชนพี่ณรงค์แล้วก็เปิดธุรกิจรับจำนองที่ดินก่อนจะฮุบไปขายเรื่องนี้นะคะเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนวันที่5พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเขานำหมายจับไปจับกลุ่มนะฮะเป็นชื่อคนไทยนะคุณผู้ฟังชื่อว่านายกิตตินันสุนทราพิรามหรือสตีเฟนอายุ55ปีนะคะแล้วก็ในการเข้าไปจับเนี่ยตำรวจเขาบอกว่าใช้ข้อหาว่า
ครับ ครับ
แสดงหลักฐานอันเป็นเท็จเพื่อให้ตนเองมีรายการอย่างใดอย่างหนึ่งในทะเบียนบ้านว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าข้อมูลโดยสรุปก็คือพอออกหมายจับเข้าไปตรวจสอบนะฮะก็ปรากฏว่าโอ้โหนายกิตตินันนี่ตกลงใช่คนไทยหรือเปล่าเนี่ยพี่ณรงค์เคยได้ยินเรื่องอย่างนี้ไหมพี่
ครับ เรื่องของ สวมบัตรก็ได้ยินบ่อยนะครับแล้วก็เกิดขึ้นตามชายแดนนะครับในพื้นที่โดยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ของเรานะครับทางภาคเหนือก็มี
ใช่ ค่ะ
นะครับส่วนมากก็จะมาจากการร่วมด้วยของเจ้าหน้าที่แหละครับ มีเหมือนกัน
ต้องยอมรับเราต้องยอมรับ
ครับต้องยอมรับเพราะว่าต้องยอมรับว่าคนอยากเป็นคนไทยเยอะ นะครับ
เราต้องภูมิใจใช่ไหมพี่ณรงค์พวกเราเนี่ยเป็นคนไทยต้องดีใจนะ
ถูกต้องนะ ถูกต้องครับ แต่ว่าการทำแบบนี้ถ้าเป็นความผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายหลายตัวเลยนะครับกรณีที่ ชาวบ้านบางคนนะครับที่เป็นคนไทยอยากได้ต้องแปลงสัญชาติการแปลงสัญชาติมีเงื่อนไขมากนะครับไม่เหมือนกับประเทศที่กำลังแข่งซีเกมเราเห็นไหมแป๊บเดียวก็โอนแป๊บเดียวกันเนี่ยทุกวันนี้ก็โอนกันจนกระทั่งว่าเต็มไปหมดคนไทยเนี่ยมาเล่นกีฬาหรือทำอะไรดีนะต้องยกตัวอย่างโค้ชเช ท่านรอนานเหลือเกิน รอเป็น20ปีกว่าจะได้สัญชาติทั้งที่ท่านทำคุณูปการให้กับทีมเทควันโดเราเยอะนะ เนี่ยครับตัวอย่างเลยต้องพูดแล้วต้องต่อสู้มานานแต่คนที่มาเป็นอย่างเงี้ยอยากจะมาเนี่ยมาไม่ได้เพราะการแปลงสัญชาติไทยนั้นยากมากนะครับ
ใช่ใช่ ใช่
พอยากปั๊บก็ใช้วิธีลัดก็คือสอดซื้อสอดใต้โต๊ะรอคนที่ตายไปแล้วเด็กที่เกิดแล้วแจ้งเกิดไม่กี่วันตายนะครับก็เอาคนมาสวมเลย
ซื้อเลย
นะครับ
แล้วโตเร็วด้วยนะเพิ่งตายไปไม่กี่ปีเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว
<laughs> ใช่ บางคนที่เราเจอคุณอรมาที่เราช่วยก็คือ ไม่ได้มาทำบัตรประชาชนไป20กว่าปีพอกลับมาก็ตอนหลังนี่มีสวัสดิการรัฐขึ้นมาด้วยการใช้เลข13หลักเขาก็ไปรักษาพยาบาลก็เบิกไม่ได้ญาติก็เลยพาไปทำบัตรประจำตัวปรากฏว่ากลับมาบ้านญาติไปทำบัตรก็มีคนอื่นเป็นชื่อเราไปแล้วก็บอกก็มีคุณเพิ่งมาทำไปเมื่อไม่กี่เดือนกี่ปีนี่เอง
ช็อกเลย
ก็เป็น4 ปีอ้าวคราวนี้ก็สอบสวนเลยคราวนี้สอบสวนก็ข้ามจังหวัดข้ามเขตไปก็ไปเจอว่ามีคนมาสวมมีคนมาสวมอย่างนี้ส่วนมากเนี่ยอำเภอนั่นแหละท้องถิ่นนั่นแหละเขาจะรู้ว่า เอาไหมมันมีคนเสียนะมันมีคนไม่อยู่ผมไปดูแล้วไม่ต่อบัตรมา20 ปีแล้วจะเอาบัตรนี้ไหมอะไรเงี้ยนะครับหรือบางคนคุณโอนมาคนเดียวมีบัตร2ใบ
ฮะ
บัตรประชาชน2ใบ2เลข
อ้าว
ก็มี
โอ้แล้วเขาพิเศษมาจากไหนอะทำไมได้บัตรประชาชน2 ใบอะคะ
จริงฮะ นายณรงค์ก็เลขรหัสนี้
พี่ณรงค์ครับมันไม่ใช่บัตรเครดิตนะครับมันจะได้มีมากกว่า1ใบนะคะพี่
และผม มีจริงฮะ มีจริงจนกระทั่งต้องถูกยกเลิกครับแล้วก็สอบสวนเสร็จแล้วนะครับก็ถูกยกเลิกไป1ใบให้เหลือตัวตนแค่ตัวเดียวคุณจะเอาใบไหน
แล้วก็ตามด้วยสาเหตุการมา2บัตรนั้นไหม
ใช่ครับบัตรมีคนมีนายณรงค์เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยมี1ใบ
ค่ะ
นายณรงค์เลขรหัสอีกตัวหนึ่งหน้าตานายณรงค์คนเดียวกันนี่แหละอีก1ใบไปสวมกับคนอีกคนหนึ่งใช้บัตรอยู่2ใบครับมีเหมือนกัน
ก็ผิดที่คุณละถ้าอย่างนั้นน่ะ
ใช่แต่ว่าเขตก็ทำด้วยไงเขตหรืออำเภอก็ไปร่วมด้วย
ผิดที่คุณ ใช่ ให้ความร่วมมือด้วย
ใช่ครับก็ถูกสอบสวนกันไปถูกดำเนินคดี
อ่า
นะครับ ความผิดนี้นะครับการใช้หรือแสดงหลักฐานอันเป็นเท็จเพื่อให้ตนเองมีรายการในทะเบียนบ้านเนี่ยนะครับอันนี้จำคุกหนักนะครับ หลักคือจำคุก6เดือนถึง3ปีปรับ 20,000 ถึง 100,000 แต่ถ้าคนทำไม่ใช่คนไทยโทษหนักขึ้นมาอีกเป็น6เดือนถึง5ปีอย่างเคสนี้ไม่ใช่คนไทยเห็นไหมครับเขาจะโดนวรรค2คือวรรคหนัก
พี่ณรงค์แล้วถ้าเกิดบ้านไหนเจ้าบ้านไหนก็ตาม
ครับ
ยอมให้ผู้ที่มีบัตรแบบนี้นะฮะแบบที่ไปสวมบัตรเนี่ยมาโผล่ในชื่อทะเบียนบ้านเรายอมให้เขาเข้ามาเป็นลูกบ้าน
ครับ ครับ ถูกต้อง ครับ เจ้าบ้านถูกต้องครับเจ้าบ้านยอมให้ลูกบ้านมีคนโอนเข้ามา
เป็นอะไรไหม
ก็มีความผิดตามพรบทะเบียนราษฎร์เหมือนกัน โทษอาจจะเบากว่าคนที่ปลอมเนี่ยนะครับ
แต่ก็ถือว่าสมรู้ร่วมคิดไหมฮะให้เขาได้แบบเข้ามาอยู่ในแผ่น
ตอนที่เขาทำบัตรกันเนี่ยอาจจะไม่ได้สมรู้ร่วมคิดตอนไปแจ้งเท็จเนาะแต่ตอนที่แจ้งย้ายเข้ามาในบ้านเรายินยอมให้เขาเข้าเนี่ยมีความผิด นะครับ
พี่ณรงค์ปุ๊กถามหน่อยผลกระทบเนี่ย การที่ยอมให้เขามาสวมบัตรคนไทยเนี่ย
ครับ
มันมีผลกระทบอะไรรุนแรงไหมมันน่ากลัวไหมพี่
ความมั่นคงฮะ ก็ดูที่จีนเทาที่เราได้ชื่อมาถ้าจำภาพผู้หญิงคนที่ชักชักชักดิ้นนักงอหน้าตำรวจ
โห
นั่นก็มีเปลี่ยนเหมือนกันมาจาก
จำแม่นเลยภาพเจ๊คนนั้นติดตามากไม่ห่วงสวยเลยไม่ห่วงโป๊ด้วย
<laughs> ก็มาจากการแปลงสัญชาติเห็นไหมครับโดยการสมรสกับคนไทยก่อน และเขาก็ได้สัญชาติไทยและท่านก็เลิกกับคนไทยและท่านก็ไม่ได้สมรสกับคนต่างชาติคนต่างชาติรู้สึกตอนนี้ได้สัญชาติไทยแล้วมั้งก็เลยเป็นยังไงได้มาซื้อที่ดินครอบครองอสังหาริมทรัพย์ครอบครองคอนโดมิเนียมจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเนี่ยครับเขาจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลได้รับขายฝากเพราะถ้าคนต่างด้าวมันจดทะเบียนนิติบุคคลไม่ได้นะครับหรือถือหุ้นไม่เกิน
ใช่
19% ไม่ให้เกิน 50 หรือถ้าซื้อคอนโดก็เป็นซื้อทั้งอาคารไม่ได้ซื้อคอนโดอาคารชุดได้
ค่ะ
หรือถ้าเกิดเป็นอสังหาริมทรัพย์ต่างด้าวครอบครองได้แค่1ไร่เพื่ออยู่อาศัย
ค่ะ
แต่พอเป็นคนไทยปั๊บเนี่ยเห็นไหมฮะเขาได้ทุกอย่างเขาครอบครองได้เยอะ
ค่ะ
แล้วก็มันเกี่ยวความมั่นคงแล้วกันนี้เอามาทำธุรกิจอะไรหรือบางทีไปเปิดบริษัทไว้ต่างประเทศเงินโอนเงินออกข้างนอกหมดนะครับ นี่คือความมั่นคงที่คุณอนุมาพูดแล้วก็อาจจะพาคนอื่นเข้ามาชักนำเข้ามาในประเทศเรา
โอ้น่ากลัว
นะครับเพราะมีญาติอยู่ที่นี่พาคนอื่นมาอยู่ต่อมาทำธุรกิจนะครับมาเปิดบริษัทให้ work permit เปิดโรงเรียนแล้วก็มาให้คนอื่นเรียนนะครับมันก็เป็นการสอนความคิดหรือความมั่นคงก็ไปกระทบขึ้นมาเพราะมันมาตั้งแต่การสอนตั้งแต่ต้น
อืม โอ้โหนี่เรื่องใหญ่นะคะเนี่ย
ๆพอครับนี่คือสิ่งที่เราทำงานได้ด้านความมั่นคงเนาะที่ว่าเขาเป็นห่วงเนี่ยพอเวลาเรามาทำอย่างนี้ก็บอกว่าไม่มีคนคิดถึงอย่างนี้แต่ฝ่ายความมั่นคงข่าวกรองทหารเนี่ยเขาคิด
ค่ะ
นะครับเพราะว่า
มันเกิดขึ้นได้นะ
ครับเพราะเขาเรียนวิชาพวกนี้ไงโรงเรียนเสก็สอนพวกนี้
มันอาจจะเกิดปัญหาได้
แต่เราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นเราก็ไม่คิดแต่จริงๆมันเกิดเหมือนที่ผมว่า เกิดขึ้นได้ความมั่นคงแน่นอนนะครับยิ่งไปถือครองอสังหาริมทรัพย์คนไทยก็เยอะแยะที่ยังไม่สามารถมีที่อยู่แต่เขามาถึงก็ทำธุรกิจเทาบ้างชัดบ้างไม่ชัดบ้างแล้วก็ฟอกเงินด้วย
ไม่มีที่อยู่ อืม
นะครับซื้ออู่รถทำอู่สีทำรถบัสทำรถทัวร์นะครับทุกอย่างก็มาจากการฟอกเงินหรือที่พนัน
ซื้ออพาร์ตเมนต์มาทำโรงแรมอืม
ถูกครับแล้วก็พนันอาบอบนวดอย่างเงี้ยครับแต่ไม่ได้บอกคนไทย <laughs> อาบอบนวดมีคนเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นนี่คือตอบคำถามที่คุณอนุมาว่ามันเกิดอะไรเกิดความกระทบความมั่นคง
อืม อือฮึอือฮึ
นะครับแล้วก็นอกจากผิดเรื่องบัตรแล้วก็ยังผิดฐานแจ้งความเท็จ ต่อเจ้าพนักงานนะครับอันนี้โทษไม่กี่ปีนะครับแต่ที่สำคัญอีกอันก็คือตอนที่เจ้าพนักงานสอบสวนนี่ครับ ชื่ออะไรนามสกุลอะไรเกิดที่ไหนอย่างไรเพื่อจะทำบัตรเนี่ยก็เรียกว่าแจ้งข้อความอันเป็นเท็จให้เจ้าพนักงานจดข้อความลงในเอกสารมหาชนก็คือเอกสารราชการอันนี้จำคุก5ปีอีก
ผิด
เมื่อกี้นี่6 ถึง 5 ปีกำตั้งแล้ว
อ่านี่5 ปีก็เป็น 10หรือ11ปีรวมกัน2 อันอืม
ตั้งแต่แจ้งเท็จอันนี้ก็ ใช่นะครับ นี่แหละครับ แล้วเคสนี้เขาก็ไปทำธุรกิจขายฝากถูกไหมครับก็ไปหลอกลวงชาวบ้านอีก นะครับเห็นไหมน้องผู้หญิงพี่ผู้หญิงคนเนี้ย
อ่า ใช่ใช่
เอาตังเอาไปกู้ตังเขานะครับสุดท้ายก็มาจดทะเบียนขายฝากไปโกงเขาอีก
เขาก็ฮุบที่ดินไปเลย
เอาที่ดินที่ขายไปขายคนอื่น คนอื่นก็มาฟ้องขับไล่
ค่ะ
เพราะถือว่าขายฝากนี่คือเมื่อเราไม่ไถ่เวลามันก็ไปเป็นของ
เขาก็ยึดได้อืม
คนที่ซื้อ พอซื้อเสร็จเขาก็รีบไปขายผมได้วันนี้หลุดฝากปุ๊บพรุ่งนี้ผมขายคุณโอนุมาเลยที่ดิน 450,000 ผมขายแค่ 200,000 พอเหมือนอำพรางรีบ
อืม
โอนไปเพื่อกลัวว่าผมจะมาฟ้องเพิกถอน
ค่ะ
เพราะถ้าคุณอนุมาบอกคุณอนุมาเป็นบุคคลภายนอกสุจริตเสียค่าตอบแทนและจดทะเบียนตามกฎหมาย คุณกับผมทะเลาะกับคนเก่าอย่างไรคุณอนุมาไม่เกี่ยว
อ่า
นะครับนั่นคือข้อต่อสู้คุณอนุมาได้ถ้าโอนไปแล้วแต่ถ้ายังอยู่กับผมเนี่ยผมเป็นผู้แค่หลอกเข้ามาแล้วก็หมดขายฝาก1
ค่ะ
ปี
อาจจะต้องคืน
อาจจะต้องคืน
อืม
เห็นไหมครับ
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ พี่ณรงค์ก็ที่ฟังอย่างเรื่องของการสวมบัตรแล้วก็ไปฮุบที่ดินหรือทำอะไรที่ผิดกฎหมายในประเทศไทยออกเทาๆอย่างเงี้ยนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่พวกอยากจะเรียนถามพี่ณรงค์ก็คือ เนี่ยเราพูดถึงคนที่เข้ามาสวมบัตรใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้เกิดการสวมบัตรเนี่ย
ครับ ครับ
พูดหน่อยสิว่ามันผิดขนาดไหนหรืออะไรแค่ไหนเนี่ยฮะ
ผิดแน่นอนครับคุณอนุมานะครับเป็น มันมี2แบบก็คือระเบียบราชการให้ทำได้ไหม
ไม่ได้
ทำไม่ได้ก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่
ไม่ได้
นะครับ
ผิดวินัยเหรอคะ
โดยมิชอบก่อนอันแรกนะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็2ได้ผลประโยชน์ไหม
ได้สิคะ
ถ้าได้ก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต เห็นไหมครับอยู่ในมาตราเดียวกันผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดใช่ไหมครับนั่นคือเจ้าพนักงานนะครับหมวดเจ้าพนักงานอันนี้ไปปปชแน่นอน
อ่าฮะ ค่ะ
จำคุกไม่เกิน10 ปี
โอ้
นะครับนี่คือเจ้าพนักงานแล้วก็ถ้าทุจริต ได้เงินด้วยเนี่ยปฏิบัติหน้าที่มิชอบเนี่ยเป็นเรื่องของเจ้าพนักงานธรรมดาแต่ณมาตราเดียวกันหรือปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต มันมีโทษคำว่าทุจริตเจ้าพนักงานเรียกรับเหรอเจ้าพนักงานรับสินบนใช่ไหมก็ไปโทษนู่นเลยครับตลอดชีวิตประหารชีวิตเลยนะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติอันนี้สมมุตินะคะสมมุติท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
ครับ
คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการบางทีอาจจะไม่ใช่แค่เพียงเจ้าหน้าที่ที่นั่งหน้าโต๊ะ
ครับ
อาจจะเป็นสมมุตินะ
อ่า
ถ้าเขาเป็นกระบวนการเขาทำเป็นระบบเขาทำต่อเนื่องมาหลายปีเขาทำให้คนหลายคนเขาทำเป็นช่องทางเลยโอ้โห
อ่า ครับ คนเหล่านั้นอาจจะเป็นราชการบ้างไม่ราชการบ้าง
ถูกค่ะอาจจะเป็นระดับใหญ่กลางเล็ก
คน โอเคครับคนที่เป็นข้าราชการก็โดนเจ้าพนักงานอยู่แล้วถ้าเรียกรับสินบนก็เป็นเรื่องของทุจริตต่อหน้าที่อันนั้นโทษตลอดชีวิตประหารชีวิตส่วนชาวบ้านที่เขาไม่ได้เป็นเจ้าพนักงาน
ค่ะ ขอโทษอนุญาตนิดหนึ่งค่ะถ้าเป็นราชการเนี่ยถือว่าผิดวินัยไล่ออกไม่มีสิทธิ์รับบำเหน็จบำนาญเลยใช่ไหม
ผิดวินัยอยู่แล้วครับ ทุจริตนี่ทำได้อย่างเดียวคือให้ไล่ออกอย่างเดียว
คุณไม่ได้เงินบำเหน็จบำนาญอะไรเด็ดขาดเลยนะถ้าถูกไล่ออกนะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ เป็นหนังสือเวียนกฎมาตรฐานการลงโทษของกพมติคณะรัฐมนตรีว่าถ้าทุจริตนี่ต้องไล่ออกอย่างเดียวนะครับไล่ออกเลยสูงสุดนะไล่ออกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
โทษสูงสุดนะ
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ได้รับอะไรเลย
บำเหน็จบำนาญอะไรไม่ได้เลย
แล้วอันนั้นคือวินัยก็ว่าไปในส่วนของอาญาก็ตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต
ติดคุกไป
โอเคนะครับ คนที่ไม่ใช่ล่ะ
คนทั่วไป
คนที่ไม่ใช่ ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานกฎหมายเอาผิดตรงนี้เมื่อคุณไม่ใช่เจ้าพนักงานคุณก็ไปช่วยเหลือเป็นช่องทางพาคนมาแกล้งเอามาสอบปากคำเท็จอะไรเนี่ยก็จะเป็นความผิดสนับสนุนเจ้าพนักงาน ลงโทษสนับสนุนรู้สึกจะลบโทษ2 ใน 3
โทษน้อยกว่า
โทษน้อยกว่าแต่ว่าก็โดนสนับสนุนเจ้าพนักงานไปถ้าเจ้าพนักงานตลอดชีวิตก็ลดเตือนแล้วต่อชีวิตอะไรเงี้ย
โดยคนคนนั้นไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างด้าว
ถูกต้อง
ก็ได้รับโทษเหมือนกัน
กฎหมายใช้คำว่าผู้ใด
โทษถ้าเกิดสมมุติเขาไม่ใช่คนไทยเป็นคนต่างชาติมาเนี่ย
ครับ
โทษยิ่งหนักกว่าไหมหรือว่าไม่ต่าง
ไม่ครับกฎหมายใช้คำว่าผู้ใดครับไม่หนักกว่าไม่หนักกว่า
ผู้ใด
เพราะฉะนั้นก็ไม่รอดนะครับและถ้าทำเป็นกระบวนการนะครับลักษณะเหมือนสมคบกันตั้งแต่5คนขึ้นไปหรือเป็นองค์กลุ่มกระบวนการเป็นอ้างยี่ถ้าซ่องโจรก็5คนขึ้นไปกระทำผิดกฎหมายอาญาตามที่กฎหมายบัญญัติอันนั้นก็เป็นซ่องโจรส่วนมากมันจะมาพร้อมอ้างยี่เป็นซ่องโจรนะครับลงรวบสมคบกัน
ค่ะ อังยี่ ใช่ มันต้องเป็นกลุ่มๆอ่ะ
แล้วก็เป็นกระบวนการทำผิดนะเป็นกลุ่มคนนะ
ค่ะ
มารับผลประโยชน์เอาคนจากต่างชาติมาแล้วก็มาสวมบัตรอันนี้เป็นอ้างยี่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าข้ามระหว่าง2รัฐขึ้นไปไปผิดพระบัญญัติอาชญากรรมข้ามชาติเหมือนที่เอาคนโรฮิงญาข้ามมาลงเรือมาพรบอาชญากรรมข้ามชาติหรือแม้กระทั่งหรือถ้ากักขังหน่วงเหนี่ยวรถค้ามนุษย์
ค้ามนุษย์
นะครับมันต้องมีบังคับขู่เข็นกักขังหน่วงเหนี่ยวพาคนมาจากที่หนึ่งมาสู่อีกที่หนึ่งมากักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วเรียกแสวงหาผลประโยชน์ก็คือเดี๋ยวเอาสมบัติให้เอาตังค์มาให้ฉันนะหัวละแสนอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
แล้วอีกอันนึงก็คือในเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาตินี่คือเอาคนระหว่างสองรัฐทำผิดระหว่างสองรัฐทำผิดอีกรัฐหนึ่งพามาที่รัฐนี้ แล้วก็แสวงหาประโยชน์ที่เป็นทรัพย์สินนะอย่างนี้ก็มีเหมือนกันคอลเซ็นเตอร์ก็เหมือนกันคอลเซ็นเตอร์ก็โทรอยู่ที่เมืองนอก ก็เป็นความผิดอีกรัฐหนึ่งก็ทำผิดในรัฐหนึ่งความผิดเกิดขึ้นในรัฐเราด้วยมันก็เป็นกระบวนการอาชญากรรมข้ามชาติเหมือนกัน
หลอกคนไทยแต่คนโทรหลอกอะอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเรา
อยู่ต่างประเทศถูกต้องครับก็เลยทำผิดระหว่างสองรัฐด้วยกันแสวงหาประโยชน์ที่เป็นทรัพย์สินเขาเรียกกฎหมายอาชญากรรมข้ามชาติ
อ๋อ นี่ถ้าเกิดใครพบเบาะแสประเภทคนที่แบบมาเดี๋ยวทำบัตรให้ เดี๋ยวทำบัตรประชาชนให้นี่แจ้งตำรวจหรือแจ้งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองฮะทั้งคู่
ครับ ได้ครับแจ้งปกครองแจ้งนายอำเภอก็ได้นะครับจริงๆถ้าตำรวจเนี่ยโอเคอยู่แล้ว
โดยหน้าที่
ต้องแจ้งตำรวจนะครับโดยหน้าที่อยู่แล้วนะครับว่ามีกระบวนการอย่างนี้ ผู้ที่ไปรับแจ้งไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่ต้องทำเองหรือไปขอไปถูกหลอกเองใครพบเห็นก็เป็นผู้กล่าวโทษได้ เพราะเป็นความผิดต่อรัฐความผิดอาญาแผ่นดิน
เราดูคนนี้ไม่ใช่คนไทยพูดภาษาไทยก็ไม่ได้แล้วไม่รู้เรื่องอะไรประเทศไทยเลยแต่มีชื่อนายณรงค์
ครับ มีบัตรด้วย ครับ
สมศรีอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ไม่ละไม่ใช่ละผิดปกติดูหน้าก็ไม่มีอะไรที่ดูเป็นไทยเลยดูเป็นประเทศอื่นซะมากกว่า
ไม่น่าเชื่อแล้ว ครับ ครับ แจ้งได้
ไปให้บอกตำรวจเลย
หรือง่ายๆเลยคุณONUMA รู้จักคุณONUMAอยู่ในหมู่บ้านน่ะแต่อยู่ๆมาเจอนางผู้หญิงคนหนึ่งONUMAเกษตรพืชผล เฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าเรารู้จักในคนเนี้ย
ทำไมชื่อเหมือนเพื่อนเราเลยอ่ะ
ใจ สวมแน่ก็ไปแจ้งความก่อนให้เขาสอบสวนได้ นะครับอย่างเงี้ยครับเราก็ทำได้นะครับ
นี่อันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนจะช่วยกันดูแลบ้านเมืองของเราได้นะคะเรื่องของกฎหมายยังมีอีกนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมาติดตามนะคะโอ้โหเรื่องข่าวนี้ฟังแล้วก็ตกใจเลยคุณผู้ฟัง
ครับ ครับ
แจ้งความเอาผิดอ้างตัวเป็นคนรวยรีดทรัพย์ข่มขืนพบคดีอื้อเลยนะคะพี่ณรงค์พรุ่งนี้ติดตามได้ใน106กูรูทอกับท่านอัยการณรงค์
ครับ
ศรีระสันต์อัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะวันนี้ท่านอัยการณรงค์และดิฉันONUMAเกษตรพืชผลลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ